ขมับตอบโบราณว่าอาภัพรักและมีโอกาสขึ้นคานถึงแม้จะมีแฟนแฟนก็ดูแลบ้างไม่ดูแลบ้างแฟนมีชู้แฟนมีกิ๊กต้องทำงานหนักเองเหนื่อยเองตรากตรำเองถึงจะมีกินมีใช้ สวัสดีครับหมอโกวิทครับหมอเชื่อว่าปัญหาเรื่องขมับที่ตอบเนี่ยเป็นปัญหาของผู้หญิงหลายๆคนและผู้หญิงหลายๆคนเนี่ยก็ไม่รู้ว่าทำไมจึงมีปัญหาเรื่องขมับตอบแล้วท่านทราบไหมครับว่าขมับตอบเนี่ยมีห้าสาเหตุด้วยกันห้าสาเหตุนั้นคืออะไรตามมาเลยครับ หนึ่งเลยนะครับการฉีดโบท็อกซ์ลดกรามที่มากจนเกินไปอะไรก็ตามที่มีผลต่อกล้ามเนื้อเกี่ยวกับการเคี้ยวกล้ามเนื้อเกี่ยวกับการเคี้ยวของเรานะครับมีอยู่สองตำแหน่งมันจะมีกล้ามเนื้อตรงมุมกรามตรงนี้กับที่ขมับที่มันจะหดแข็งตัวขึ้นถูกไหมครับเวลาเราเคี้ยวเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรก็ตามที่มีผลต่อการเคี้ยวมันจะทำให้ขมับเนี่ยตอบลงไปด้วยเพราะกล้ามเนื้อที่ขมับมันจะลดขนาดลงถูกไหมครับเพราะฉะนั้นข้อแรกเลยการฉีดโบท็อกซ์ลดกรามทำให้ขมับตอบข้อที่สองการจัดฟัน การจัดฟันทำให้การเคี้ยวมีปัญหาเลยทำให้ขมับตอบข้อที่สามการผ่าฟันกรามการถอนฟันคุดก็มีผลต่อการเคี้ยวทำให้ขมับตอบ ข้อที่สี่อายุที่มากขึ้นทำให้กล้ามเนื้อมันลดขนาดเล็กลงก็ทำให้ขมับตอบข้อสุดท้ายพันธุกรรมบางคนใจบอกว่าฉันไม่เห็นมีปัจจัยอะไรทั้งทุกอย่างเลยแต่พอหันไปดูทั้ง ไม่แม่ก็เอยหรือพ่อหรือญาติพี่น้องขมับตอบกันหมดเลย มันก็เป็นไปได้สูงที่เราก็จะขมับตอบเช่นกันถูกไหมครับนี่แหละครับห้าสาเหตุของปัญหาขมับตอบ ที่หมอเกริ่นในตอนแรกขมับตอบโบราณว่าอาภัพรักถึงแม้จะมีแฟนแฟนก็ดูแลบ้างไม่ดูแลบ้างแฟนมีชู้แฟนมีกิ๊กต้องทำงานหนักเองเหนื่อยเองตรากตรำเองถึงจะมีกินมีใช้ เฮ้ยมันเข้ากับฉันเป็นแบบนั้นเลยฉันมีขมับปัญหาเรื่องขมับตอบแล้วก็ฉันจะเป็นแบบนั้นคืออย่างนี้ครับถ้าเราเชื่อเรื่องโหงวเฮ้งขมับคือวังสมรสมันเป็นเรื่องของความรักเป็นเรื่องของชีวิตรักถูกไหมครับ นั่นคือเรื่องของโหงวเฮ้งแต่บางคนไม่ได้เชื่อเรื่องโหงวเฮ้งหมออธิบายแบบนี้อธิบายตามหลักวิทยาศาสตร์เลยครับขมับเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่ มันทำให้เราดูเด็กหรือว่าดูแก่ ลองไปดูนะครับ ไม่มีเด็กคนไหนสักคนเลยที่มีปัญหาเรื่องขมับตอบ เด็กที่อายุต่ำกว่าสิบขวบไม่มีใครขมับตอบ เพราะฉะนั้น นั่นคือความต่างของคนที่อายุมากขึ้น หรือคนที่แก่ตัวลงมันจะมีปัญหาเรื่องขมับตอบเพราะฉะนั้น พอขมับที่มันตอบมันจะทำให้เราดูแก่มากขึ้นดูมีอายุที่มากขึ้นนั่นคือวิทยาศาสตร์แล้วนึกออกไหมครับคนเราพอดูแก่ดูมีอายุที่มากขึ้นความมั่นใจความดูดีหรืออะไรต่างๆมันหายไปหมดอย่าลืมนะครับว่าถ้าขมับเราเต็มเราดูดีขึ้นเราดูเด็กขึ้นความดูดีดูเด็กเนี่ยมันดึงดูดผู้คนผู้คนเนี่ยก็จะนำโอกาสมาให้ไม่ว่าจะเป็นโอกาสทางด้านการงานการเงินหรือแม้แต่ความรักถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอธิบายเรื่องวิทยาศาสตร์ขมับตอบ ทำให้ดูมีอายุทำให้ดูแก่เพราะฉะนั้นถ้าเราแก้ปัญหาเรื่องขมับตอบได้มันก็ทำให้เราเด็กขึ้น สำหรับคนไหนที่เจอปัญหาแบบชีวิตรักเหมือนที่ว่าคือมีปัญหาเรื่องอาภัพรักมีปัญหาเรื่องขมับตอบด้วย อาจจะเพราะคุณขมับตอบและคุณก็เลยดูแก่และคุณก็เลยดูมีอายุคุณก็เลยมีปัญหาเรื่องความรักจริงๆมันอธิบายได้ถูกไหมครับ แล้วเราจะแก้ยังไง เรื่องปัญหาขมับตอบโอเคการแก้ปัญหาขมับตอบเราอาจจะเลือกใช้การผ่าตัดก็ได้นะครับคือใช้ซิลิโคนใส่เข้าไปอันนี้ก็ย่อมได้สำหรับบางคนที่กลัวการผ่าตัดตัวเลือกที่ใช้ในการแก้ปัญหาขมับตอบได้ดีมากนั่นคือฟิลเลอร์เพราะฉะนั้นฟิลเลอร์เนี่ยสามารถเอามาใช้แก้ปัญหาขมับตอบได้ดีมากนะครับเพียงแต่ว่าการฉีดฟิลเลอร์ที่ขมับเนี่ยหนึ่งคือฉีดยากแล้วก็เป็นพื้นที่ที่ต้องระมัดระวังค่อนข้างสูงมันมีโอกาสที่จะเกิดปัญหาได้ถ้ามันเกิดฉีดแล้วมันพลาดขึ้นมานะครับถ้าเรามาฉีดขมับเราไม่ได้ฉีดด้วยเทคนิคขมับแบบเทคนิคทั่วๆไปนะครับแต่หมอจะใช้การฉีดขมับด้วยเทคนิคหลบเอนไซม์เพราะฉะนั้นการฉีดขมับด้วยเทคนิคหลบเอนไซม์นี้เนี่ยบริษัทเขาการันตีแบบนี้ครับว่า ฟิลเลอร์ตัวเนี้ยโมเลกุลปานกลางเนี่ยจะอยู่ได้หนึ่งปีโมเลกุลขนาดใหญ่พิเศษอยู่ได้สองปีหมายความว่ายังไงหมายความว่าถ้าปานกลางบอกว่าอยู่ได้หนึ่งปีหมายความว่าฉีดวันนี้ปุ๊บอีกครบหนึ่งปีฟิลเลอร์หมดพอตัวสองปีฉีดสองปีปุ๊บวันนี้อีกสองปีฟิลเลอร์หมดเพราะฟิลเลอร์มันสลายในร่างกายของเราเพราะมันมีเอนไซม์ที่คอยทำลายฟิลเลอร์ถูกไหมครับ แต่ถ้าเราใช้เทคนิคหลบเอนไซม์หมายความว่าฟิลเลอร์ที่การฉีดในครั้งนี้มันจะอยู่ได้นานกว่าปกติมากไม่ใช่อยู่ได้นานกว่าปกติเฉยๆนะครับคือจะอยู่ได้นานกว่าปกติมากเพราะฉะนั้นถ้าบริษัทเคลมว่าตัวนี้อยู่ได้หนึ่งปีมันจะกลายเป็นหนึ่งปีเป็นอย่างน้อยหมายความว่าเวลาผ่านไปแล้วหนึ่งปีฟิลเลอร์พร่องไปแค่ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยังมีฟิลเลอร์เหลือถึง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่ายังอยู่เต็มอยู่ หรือถ้าเราเลือกใช้ตัวสองปี ตัวสองปีเนี่ยฉีดไปปุ๊บผ่านไปสองปีปั๊บฟิลเลอร์พร่องไปแค่ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยังเหลือฟิลเลอร์ที่ขมับตั้ง แปดสิบหรือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่ายังดูเต็มอยู่และนี่แหละครับคือเทคนิคหลบเอนไซม์มันจะอยู่ได้นานกว่าปกติมากแต่ถ้าสมมุติว่าเราใช้เทคนิคหลบเอนไซม์ด้วย และเราใช้โมเลกุลขนาดใหญ่พิเศษด้วยการฉีดขมับในครั้งนี้ของท่านมันจะไม่ได้แค่ขมับฉีดขมับได้คิ้วยกเป็นของแถมได้ชั้นตาที่ชัดขึ้นเป็นของแถมเพราะฉะนั้น ไม่ว่าท่านจะเลือกฟิลเลอร์แบบไหนด้วยเทคนิคหลบเอนไซม์ยังไงท่านอยู่ได้นานกว่าปกติแน่นอน ถ้าท่านเลือกโมเลกุลใหญ่พิเศษการฉีดฟิลเลอร์ครั้งนี้ของท่านมันคือการยิงกระสุนนัดเดียวแต่ได้นกถึงสามตัว หากคุณชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูและอย่าลืมกด subscribe นะครับเพื่อติดตามคลิปที่น่าสนใจจากเรา สวัสดีครับ